สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มครับ วันนี้ เย็นวันนี้ซันดาฟาร์มจะพา พี่น้อง FC มาดูควายของซันดาฟาร์มนะครับ ว่ามี กี่ตัวครับชื่ออะไรบ้าง นี่ สองตัวนอนอยู่นี้ พี่กำไลนะครับพี่กำไลกับน้องกำปั้น พี่กำไลกับน้องกำปั้น อายุ2 ขวบนะครับอ่อนเดือนกัน กำไรแก่เดือนกว่า1 เดือน กำปั้นนี้เขาเกิดเดือนมกราครับตอนนี้ก็2 ขวบ1 เดือน กำไรเกิดเดือนเกิดก่อนครับเกิดเดือนธันวา เกิดก่อนนะ ไปเราไปดูกันอีกครับ อันนี้ก็มีวัว2 ตัวครับวัวจานใหญ่ หุ่นสะอดสะองกินเยอะ กินเยอะแต่ไม่อ้วน <laughs> กินเยอะนะครับ เนี่ยกินฝุ่นข้าวโพดวันหนึ่ง2 ตัวนี้วันละกระสอบ วันหนึ่ง60 กิโลได้ เขากินวันหนึ่ง ประมาณ10 กว่ากิโลนะ15 โลได้ ควายพวกนี้ควายเอามา เข้าโครงการไม่ท้องไม่กลับบ้านครับ ไม่ใช่ควายซันดา เลยเดินผ่านนะ นี่ของซันดาฟาร์มครับตัวนี้ น้องพุนพินครับควายเขางาม ควายเขาหวายพี่น้องครับ พี่น้องจำพุนพินได้ไหมพุนพินท้องนะครับพุนพินท้องจะคลอดเดือนพฤษภา นะครับนี่ เป็นควายเขาหวาย ควายเขาโค้ง มัน ลักษณะเขาเล็กๆครับลักษณะเขาเล็กๆที่ผมเรียกว่าควายเขาหวาย ท้องแล้วอ้วนอ้วนท้วนนะครับ แล้วก็ ทางนี้ควายฝากเลี้ยง ควายเอามารักษานนแม่เพิ่มโชค แม่เพิ่มโชคที่มามีแต่กระดูกจะล้มนะครับ แต่ตอนนี้มีเนื้อหนังขึ้นมาแล้ว นี่เจ้าเพิ่มโชคนี่ควายซันดาครับ กับน้องพุนพิน้องแจมแจ๋ว แจมแจ๋วโตแล้วนะครับแจมแจ๋วโตเป็นสาวแล้ว เป็นสาวน้อยๆครับเป็นสาวน้อยๆนี่แม่แจมแจ๋วท้องแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้แจมแจ๋วหย่านมก็จะส่งกลับแล้วครับ นี่ตรงนี้ก็3 ตัวเป็นควายของซันดา พร้อมทั้งน้องพุนพิน ตรงนี้5 ตัวแล้วนะครับ5 ตัวแล้วของซันดาฟาร์ม พี่น้องนับดูนะครับว่าทั้งหมดมีกี่ตัว นี่ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็น ลานตากขี้ควายครับ ลานตากขี้ควาย ทางโน้นก็เป็นที่อาบน้ำควาย น้ำเหลือน้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็จะวิทย์เอาปลา เดี๋ยวไปดูกันครับดู เก็บรายละเอียดเป็นตัวเลย อาจารย์ มาให้มาเก็บถุงขนมนี้เอามาแขวนอย่างนี้เดี๋ยวควายกัดกินพลาสติก ไม่ได้เลยห้ามเด็ดขาดห้ามมาถุงขนมมาแขวนคอกในคอกควาย นี่ไม่ดี ทำอย่างนี้ทีหลังไม่ให้กินนะ ห้ามเด็ดขาดเลยถุงขนมถุงแกงถุงกับข้าวห้ามมาแขวน ควายกินไปตายทำไงอ่ะ นี่น้อง อันนี้ชื่อ ถุงทองครับน้องถุงทอง ถุงทองนี่ รุ่นเดียวกับน้องปิ่นครับนี่คอท้องแก่ใกล้จะคลอดครับจะคลอดเมษายนนี้ นะ เขามาเล่นอะไรลูก ฮะ ให้เกาหัวไง ถุงทองครับตัวนี้ มาดูตัวต่อไปครับ ถุงทองนี้ท้องกับพี่ร้านบ้านนาควายเผือกนะครับท้องกับร้านบ้านนา ควายเผือก นี่ตัวต่อไป บัวทอง บัวทองนี่ ลูกชายบัวทองชื่อบัวเอกครับ พี่น้องคงจำได้นะที่รายงานกัน เข้ามาวันก่อน นี่ ที่ผมอัปเดตลง ที่เขาเป็นลูกของพ่อคล้าวนะครับเนี่ย เป็นลูกพ่อขาวเป็นลูกเผือกของพ่อขาวตัวแรกเลยครับ ตัวนี้จะเก็บเอาไว้ดูยาวๆว่า หน้าตาหุ่นจะเป็นยังไง ถุงทองนี่ยัง มีลูกตัวแรกแล้วนะครับมีลูกตัวแรกที่คอกแล้วเป็นลูกกับพ่อขาวเดี๋ยวเดินดูไปก็จะเจอครับ ไปดูตัวต่อไปครับ มาตัวนี้ไม่เกี่ยวครับ <laughs> ตัวนี้อายุมากกว่าเพื่อนเนี่ย3 ปีเข้าปีที่4แล้ว นี่ ออมทรัพย์ครับ ออมทรัพย์นี่เป็นลูกพ่อออมสินกับแม่ สาลี่นะครับแม่สาลี่ที่อยู่กับน้องบุญยิ่ง นี่ออมทรัพย์ ส่วนทางนี้ก็ แม่เหลือง แม่เหลืองนี่ตัวตึงประจำคอกซันดาฟาร์ม ตัวโหดครับสายโหดโหดมันฮาเลย โหดมากขับชนทุกตัว ที่เข้ามาใหม่ยกเว้นถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเขาจะไม่ทำอะไรครับ แม่เหลืองนี่ตอนนี้ท้องกับเพชรสยามนะครับ ท้องกับเพชรสยาม ตัวต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปก็ออมบุญฮะเนี่ยออมบุญ ออมบุญนี่เป็นลูกของแม่เหลืองกับพ่อคราวนะครับเป็นลูก ของแม่เหลืองตัวนี้แหละ มันเป็นควายเผือกอายุขวบเศษๆ แต่ตัวใหญ่มากครับพี่น้องตัวใหญ่มาก แล้วก็ตัวถัดไปนี้ก็ บัวงามบัวงามนี่ผมแลกกับตัวผู้มาตัวผู้ที่ผมซื้อเศรษฐีมาครับ ซื้อเขามาแล้วก็มาแลกตัวเมีย แลกบัวงามมาเอาวัยเดียวกันหรือจะแก่กว่าออมบุญหน่อยกันไม่แน่ แต่เขาตัวเล็กกว่านะครับตัวเล็กกว่าโอ้นี่ มาเดินมาวุ่นวายนี่คือเจ้ามนลัก มนลักนี่วุ่นวายมากครับลูกพ่อขาวกับแม่ถุงทอง หนูหน้าตาที่หล่อไหม เก๊กหน้าหน่อยดิ <laughs> เขาออกแนวพ่อเลยครับ เขาออกแนวพ่อดูร่างหน้าแข้งแข้งขา ยาวใหญ่ครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องอนาคต นี่ขนาดให้กินดีโอ้ไม่ใช่ขอโทษทีพี่น้องตัวนี้สร้อยเพชรหรอกล่ะ ตัวนี้สร้อยเพชรลูกพ่อขาวครับลูกพ่อขาว ไม่เป็นไร ผมเข้าใจผิด มาดูตัวต่อไปกันครับ หรือพี่น้องอยากจะดูตัวบัวงาม เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับบัวงามกับออมบุญนี่ทรงเดียวกันครับ เป็นควายทรงคล้ายๆกันเป็นควายเผือก สองตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากนะครับพี่น้องสองตัวนี้จะจัดควายเป็นควายเฟรมใหญ่ น้ำหนัก ผมคาดการณ์ว่าต้องมี 1,000 กิโลแน่นอน นะครับ ทั้งสองตัวนะ ตัวละ 1,000 นะครับไม่ใช่ตัวละ500อนาคตข้างหน้าครับเนี่ยก็จะสไตล์นี้ครับสไตล์ไข่มุกตัวนี้แม่ไข่มุก ไข่มุกตอนนี้ ผมเพิ่งผสมเพชรสยามเข้าไปครับเพิ่งผสมเพชรสยามเข้าไป ก็ ยังไม่ได้ผ่านรอบเลยครับ ไข่มุกนี้เป็นดาราประจำคอกให้ลูกเยอะมากให้ลูกไว้ในคอกนี้6 ตัวแล้ว นะครับเนี่ยยืนข้างๆกันนี่ก็ลูกไข่มุก กำไรที่ตัวที่สองที่ให้พี่น้องดูนั่นก็ลูกไข่มุกครับ นี่น้องปิ่นเนี่ยปิ่นนี่ก็ลูกไข่มุกปิ่นตอนนี้ก็ท้องกับพี่ล้านอยู่นะครับจะคลอดเดือนเมษา น้องปิ่นนี่จะคลอดเดือนเมษาเหมือนกัน แล้วลูกของน้องปิ่นก็คือตัวเมื่อกี้อ่ะสร้อยเพชร เอา ปิ่นเป็นอะไรเนี่ยทำไมก้นเป็นแผลชานดูด้วย ก้นเป็นแผล โดนใครชนไม่รู้ เนี่ยครับสร้อยเพชรตัวนี้ลูกพ่อขาว ดูที่แผลใหญ่ไหม เดี๋ยวไปไม่ใช่ที่ข้างล่างอ่ะ โอ้โหจะดูแต่จิ๋มอย่างเดียวเลย เห็นไหมล่ะแดงๆอยู่นะ ไปเอาสเปรย์มาเอายาม่วงมาทา นะครับนี่ก็เนี่ยลูกตัวแรกของปิ่น เนื่องด้วยปิ่น นมหายตอนคลอดนะครับเป็นท้องสาวผมคาดว่าเขาคงจะเครียดแล้วก็น้ำนมหาย ลูกเลยช็อตนมเป็นนิดหนึ่ง แต่ก็ มา speed ตอนหลังนะครับมา speed ตอนหลังความสูงก็ได้พ่อมานะแต่ก็เชื่อขนมกินได้ว่าตัวนี้สูงกว่าแม่แน่นอน นะสูงใหญ่กว่าแม่แน่ นะก็ดูเอาเก็บเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปในฐานะเป็นลูกพ่อขาว <coughs> ตัวต่อไปนี่ก็คือคุณยายครับอาวุโสสุดในคอกอายุ23ปี อายุมากกว่าคนเลี้ยงอายุมากกว่าเจ้าชาญอีก เจ้าชาญมันเพิ่ง20ปีนี้ ยายนี่23แก่กว่าชาญ3ปีชาญต้องเรียกยายว่าพี่สาวเนี่ย ชาญไม่กล้าตียายนะ ชาญบอกว่า เขาอายุมากกว่าผมอีก <laughs> รุ่นพี่ครับเนี่ยรุ่นพี่เจ้าชาญ สุดยอดเลย นี่คือยายนะครับ ไปดูอีกตัวหนึ่ง สุดหล่อสุดหล่อประจำคอก ตัวนี้ครับนี่มนลักมนลัก มนลักนี่ฉีกแบบพ่อครับ พ่อเขาเขาแคบเหมือนสร้อยเพชรอย่างเงี้ยครับเนี่ยนะสร้อยเพชรนี่ได้แบบพ่อเลย แต่ เจ้ามนลักบรรณานี่ แหวกแนวเขาเปิดนะครับเป็นเขาเปิดแบบแม่ แต่ได้ความสูง ได้แข้งขาได้หุ่นยาวเหมือนพ่อ ได้พี่ขาวมาหมดเลยครับ ได้พี่ขาวมาความหล่อหน้าตาได้พี่ขาวเลยครับ ได้แล้วแค่นั้นก็เหลือเฟือแล้ว เราเห็นแผลเราก็ต้องรีบทำแผลเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ที่มนลัก มนลักนี่ยังไม่ครบขวบนะครับยังไม่ครบขวบพี่น้องดูเลย สูงยาวปรีดปราดเลย ส่วนที่ยืนอยู่ตรงนี้6ตัวนี้เป็นควายเข้าโครงการมาครับ ไม่ท้องไม่กลับบ้านของเสี่ยมนตรีครับ6ตัวเสี่ยมนตรีเอามาเข้าโครงการไว้8ตัวนะครับ8ตัวตอนนี้ผสมไปแล้ว1นุ่น น้องนุ่นนี่ผสมไปแล้วแล้วก็น้อง แจมเจ๋วแม่แจมเจ๋วผสมไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก6แม่ที่ยังจะเข้าโปรแกรมเหนี่ยวนำวันสองวันนี้นะครับ จะเข้าโปรแกรมเหนี่ยวนำ นะครับไฟตันดาก็จะมีตัวนี้ครับตัวสุดท้ายที่ ทั้งหมดก็18ชีวิต ทั้งหมด18ชีวิต รวมแล้วนะครับรวมแล้ว18นี่แล้วข้อของสันดานี้ที่ขาดไม่ได้เลย พี่น้องเห็นไหมครับนี่คืออะไร นี่คือบ่อเกลือครับบ่อเกลือนี้ไม่ขาดเลยนะครับ ห้ามขาดเด็ดขาด โอ้แต่ว่ามีขี้ ถ้ามีขี้อย่างนี้เขาจะไม่กินครับพี่น้องเราต้องเก็บออกนะ ขี้อาจจะ กระเด็นมา เก็บออกไปครับ มีขี้กระเด็นเข้ามา <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิค บ่อเกลือนี่ก็จะมีบอระเพ็ด มีลูกยอนะครับมีสมุนไพร หลายๆอย่างนะครับใส่ลงไป บอระเพ็ดลูกยอตันตาจะเอาไว้อย่างนี้ตลอด24 ชั่วโมงเลย ตัวไหนอยากกินก็ได้กินนะครับ นี่ ได้เห็นหุ่นควายซันดาฟาร์มไปหมดแล้วนะครับ แต่ละตัวก็ เป็นควายพัฒนานะครับไม่ได้เป็นควายหลักล้านหลักอะไรหรอกครับ ซื้อมาควายหลักหมื่นนี่แหละพี่น้อง เอาพัฒนากันไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะได้ดีเองครับ ปีหนึ่งๆเราก็จะผลิตลูกได้ ปีนี้ซันดาฟาร์มได้ลูกทั้งหมด8 ตัวนะครับ8 ตัว ยังไม่เกิดนะครับยังไม่เกิดที่เกิดแล้วก็4 ตัว 3 4 5 5 ตัว ที่เกิดแล้ว5 ตัว เดี๋ยวรออีก4ครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นควายที่เขาแหลมมากเลยน้องดูนะ จะเป็นควายที่เขาแหลม เขาก็จะคนละทรงกับออมบุญของ บัวงามเนี่ยครับบัวงามเขาจะแหลมเฟี้ยวเลย ผมจะชอบควายเขาสไตล์อย่างเงี้ยพี่น้องควายเขากว้างๆแล้วเล็กๆแหลมๆดูแล้วมันเสียวดีครับ <laughs> ดูแล้วมันเสียวมันน่ากลัวดี เนี่ย ผมเก็บควายแบบนี้ไว้นะครับพี่น้องพิจารณากันแล้วกันความสูงไม่ต้องพูดถึง110 120 กว่าๆ 130ประมาณนั้นนะครับ ของผมสูงสุดก็140 กว่าๆนะครับไม่มี150นะครับ150นี่ลุ้นในอนาคต ลุ้นพวกนี้ครับเนี่ย ลุ้นพวกลูกพวกนี้ ลูกน้องปิ่น ลูกแม่มุกอะไรพวกนี้เราจะลุ้น150ได้หมดทุกตัวครับ ลุ้นน้องกำไรนะครับน้องกำไรก็ใกล้เคียง นะครับนี่เอาพาพี่น้องมาชมนะครับ ชมคอกควาย ชมคอกซันดาฟาร์ม อันนี้ก็เป็นความการอิจฉานะไข่ตุ๋นนี่จะอิจฉามาก ควายตัวไหนถ้าเข้าใกล้ผมนี่จะต้องทะเลาะกับไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นจะกัด ไม่ให้เข้าใกล้ นะ ทำไมอ่ะ ก็ให้น้องเขาเข้าใกล้ป้าไม่ได้เนี่ย มานี่มา แล้วบัวงามบัวงามหาป้าดีกว่าอย่าไปสนใจมัน <laughs> บัวงามมาลุกมาสาว สาวน้อย นั่นไข่ตุ๋นเตรียมกัดครับ ตอนเย็นก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้พี่น้องครับ ตอนเย็นก็จะเป็นบรรยากาศเขาก็จะยืนที่ใครที่มัน ก็จะเจ้าชาญก็จะมีหน้าที่เอาสแนปมาแขวน โอ้ผมลืมอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ลืมโชว์ให้พี่น้องดูอีกตัวหนึ่งครับ แม่ พลาดไปได้ยังไง นี่ครับควายรางอาหารครับพี่น้อง เขาเกิดในรางอาหารนะเช้าขึ้นมาผมก็เจอเขาอยู่ในรางอาหารเนี่ย แล้วทุกวันนี้เขาก็นอนอยู่เนี่ยครับ <laughs> ควายรางอาหาร ชื่อน้องรางอาหารดีไหมนี่ นะพลอย พลอย พลอยเอ้ย พลอยนี่ก็เป็นลูกพ่อขาวอีกตัวนะครับ พลอย เป็นลูกพ่อขาว ควายรางอาหารพี่น้อง ให้พี่น้องได้ดูเต็มอิ่มจุใจกันแล้วนะครับ ควายซันดามีทั้งหมด18ชีวิตนะครับรอคลอดอีก4แม่ก็ปีนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ22ชีวิตนะครับ22ชีวิต เดี๋ยววันที่27พี่สายหมอกกลับมาก็จะเป็น23ชีวิต นะปีนี้ซันดาฟาร์มก็จะดูแลอยู่ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ